วลีหนึ่งที่ว่าทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกถ้าพูดไวๆก็อาจจะผิดเพี้ยนกันได้กับทีมงานน้ำบานในวันนี้นะครับกับงานปูนที่ไม่ได้โบกตึก
อ๋อท่านกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบอกเคยได้ลุ้น อยากจะเจอเนื้อคู่ แต่ดันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาต้มเสจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยไป เมื่อกามเทพมาลองใจ ให้เจ็บทุกครั้งที่มองใคร พระเอกน่ารักผู้กลายเป็นซับตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจอยากจะเป็นดอมดองบางไม่กับเขาแมงมาดันบินเข้ากองไฟแค่คิดว่ารักพุดพองยองใหญ่แต่ใหญ่ความรักที่มีไว้หลอกน้ำตาร้อนไปเช็ดหัวแก้วพอเขาให้เรากินน้ำใต้ซอกก็เกิดมาเป็นไปเลยจะหวังรังไม่ปองอะไรไม่ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้หรอก น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอด น้องเฝ้ากึดหอแต่อายก็สอดไปหอดเขา บ่ว่าสิไปหักไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหา กุหลาบ
อะไร อะไร แกอะไร